ຍັງຫຼາຍເຕີບເດີເພິ່ນ ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ. ບໍ່ທັນໃຊ່ບໍ່? ໃຊ່
ໂອ້ຍ ໄລ່ເຂົ້າມາຂະໝຸ່ມມັນນະ ຂຽດຕາໂປ
ຂຽດຕາໂປເອວຄິວ.
ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ນ້ອງເດືອນກໍຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງວິຖີຊີວິດການຫາຢູ່ຫາກິນຂອງຄົນຊົນນະບົດເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ນ້ອງເດືອນກໍຊິໃຫ້ເອື້ອຍຜູ້ຢູ່ອີກໝູ່ບ້ານໜຶ່ງພາໄປເນາະ. ນ້ອງເດືອນກຳລັງຂີ່ລົດເຂົ້າໄປໝູ່ບ້ານເພິ່ນຢູ່ເນາະ. ທາງເຂົ້າໝູ່ບ້ານເພິ່ນກໍເປັນທາງແດງພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດຊອຍໝູ່ບ້ານເພິ່ນແລ້ວເນາະ. ມາຮອດເຮືອນເພິ່ນແລ້ວ ຄືມີສະໝ້ອຍຢູ່ເນາະ ອັນນີ້ເນາະ. ເພິ່ນຢູ່ເທິງເຮືອນພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງເດືອນຂຶ້ນມາກໍບຸກລຸກເລີຍ ບອກເພິ່ນວ່າພາໄປຫາຂຽດແດ່. ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າ ອ້າວ ຄືບໍ່ໂທບອກແຕ່ເຊົ້າ ຄັນໂທບອກແຕ່ເຊົ້າກໍຕຽມຕົວໄວ້ແຫຼະເນາະ ເພິ່ນວ່າ. ຕອນນີ້ກໍຕຽມຕົວອອກຫາກິນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖາມເພິ່ນວ່າຊິຫາໃນໄຮ່ນາ ຫຼືວ່າຊິພາລົງຫ້ວຍ. ເພິ່ນວ່າພາລົງຫ້ວຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເຈີແລ້ວ ເຈີແລ້ວ. ດິນແຂງເນາະ. ບໍ່ມີຫວາ? ໄດ້ບໍ່ລະ? ມືລະໂຕນັ້ນລະ. ຕົວດຽວອະ. ໄດ້ລະ ເຊາະມືກັນຊິເດີ.
ຂຽດໄດ້ກໍໄດ້ ໂບະອີກ
ເຕັ້ນດອກແດກແດກ.
หมดแล้ว
อีโม อีโม
สองโต
ไปแล้ว นี่บ่ล่ะ ตัวนี้มีบ่ เลิกเถอะ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว อุ๊ย โตน้อยเดียว นี่ ถ่ายแต่ตรงน้อยเดียวตัวนี้ ตัวน้อย นี่แต่บ่ได้เนาะเฮานะ อุ๊ย ละเมอละ โอ้ย เห็นบ่ บ่ถืกเด้อพี่ คุบจนได้พี่น้อง ไล่คุบ กันตอนนี้ ดีเลย บ่ได้จับมันบ่ มันขุดบ่อีกอ่ะ ใช่ครับ ใส่หัว ขาหัก มีอีกบ่ล่ะตัว
จักว่า
อ้าย เมื่อยคุบนี่แหละเนาะ เดี๋ยวขุดดูหน้าหุ่น ฮะ มันไปทางไหน ได้อยู่บ่ จะจกไหม
โอ้โห จะแสบเลย
ไม่รู้เว้ย อันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว มือขุด เอาขุด เอา เอาพี่ เอานี่พี่ละ มันอยู่ไหนนี่ อันนี้ก็เจอฮู มันจะเป็นฮูหยังกันแน่ ขุด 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 เห็นบ่ เห็นบ่
แกไม่รอดแน่
จับชูเลย จับชู โชว์ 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 เขียด
เขียดตัวนี้
เอ้ย นี่มันนี่บ่ มึงรู้ ลองขุดมึงรู้
เออ
ใช่นี่ นี่ ยังสิลองขุดมึง อะไรวะ อ้า น้องเดือนก็ได้น้ำหมูเลยเนาะ หักขาบ่ มันมีซ้อนกันอยู่บ่
มีได้ มันมี
นี่ ได้ปะทิ
ได้สิจับอยู่นะตอนนั้น
จับมา จับมา โอ๊ย มันสิทับมือเจ้าของ นี่ทับมือเจ้าของได้เห็นจัง ได้มาอีกแล้วพี่น้อง
ขุดระวัง เดี๋ยวได้ให้ระวัง เดี๋ยวยังบ่ได้
ขุดไปใส่แล้วนะ ที่เฮามันจะแล่นไล่
บ่ทัน หกบ่ทัน บ่ทัน
ถูกขุดก็ได้ จะจอบเลย
เออ ถ้าจอบแล้วมันไป
เมื่อนั้นก็หาแบบนี้บ่ มันไปข้างนะ นั่น เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นบ่ เห็นร้อน บ่เห็น บ่มี
แล้วนี่
บ่มี บ่มี ยังบ่ ชุดหรือยัง ชุดแล้ว หูนั้นหูหลาย เดี๋ยวอะไรฮะ เอาได้บ่ ได้บ่ ได้บ่ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
ใช่ปะ ตัวมันน้อย
ได้ตัวน้อยเนาะ
น้อยนี่ก็หองก็ได้
เบิ่งอยู่ลูก เบิ่งเนาะ ย่านรถเขียดไปเลย
เด้ อ้าว ใหญ่เด้
ผู้ถ่ายก็คุบ
เอ้า
หัวแล้ว
ก็บ่ทันละบัดนี้ ฮะ มันก็บ่ทันละ ขุดไวคือโตแฮงบ่ได้แล้ว
เขาขุดแบบนี้ละ มันมีบ่
ขุดไวโพด
คือดังออดบ่
บ่มีตัวเดียวหั่นละ
อุ้ย หูหนึ่งมีสามสี่ตัว
แต่ว่า
ไม่ใช่เหรอ
อย่าจกแล้วยานเธอมันซ่อนเขียดตัวนี้เด้ งูน่ะ ค่อยขุด ขุดคือโตนับได้ไปเบิด
ไปเฮาขุดถึงได้
อย่าขุดไวไหม ขุดอัด ขุดอัดนะ ไปแล้ว
อุ้ย ตัวน้อยเดียวนะ
ห่อนตัวใหญ่ได้ไปห่อนนะ
เพียงใหญ่ เพียงใหญ่ ไล่เขียดตัวเดียว ฮักขา ฮักขา ไป ไป ได้ บ้าเทียบมันขุดอีหยังวะนี่
ไม่ท้อแท้เนาะ แน่นเลยนะ
สภาพผม ใช้เบิ่งดู ยังหลายเติบเด้อเพิ่นน่ะ เบิ่งของเฮา ของเฮา
ไข่
ถ่ายเบิ่งดูของเฮานี่เอ้ย
ก็ได้อยู่
ถ่ายเบิ่ง
บ่ได้ไปไกลปานใด
โอ้ แม่
ก็ได้
พอได้กินไหม
ทุกคนที่จะกิน
ใช่ของเอื้อย ของเอื้อย ของเอื้อย อีกของน้อยเด้ ใช่ไหม โอ้ ลูกเอาได้กบ
คักเลยนะของน้อยนี่นะ เต็มเลยก็
มันบ่เต็มที่